สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาตัด กระเพรานะคะ หลังจากที่ปล่อยน้องๆไว้1 เดือนนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมา ทำการตัดนะคะ น้องออกดอกเยอะมากแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดน้องจะตุ้ยนะคะ น้องจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว เราต้อง ค่อยๆขยับนะ เพราะว่า เยอะมากๆนะคะกะเพราเรานี่1 เดือนนะคะ เราจะมาทำการตัดนะคะ ตัดน้องๆเพราะว่าตอนนี้ต้นจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ใน1 เดือนเราก็ไม่ได้ บำรุงอะไรเลยนะคะ เพราะว่าฝากเพื่อนดูแลนะคะ ก็นั่นแหละต้นก็ค่อนข้างที่จะ เรียกอะไรนะ อ่อนแรงอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยเนาะเราเตรียมตะกร้ามาด้วยเด้อ เตรียมตะกร้ามาตัดใส่ อุ้ยเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเอาข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะ นี่ ป้าน สู ได้ยินกันไหมเนาะเสียงตัดแม่แบบ มันนะคะ มันก็จะมันๆนะคะ มันมือจ้า นี่ สวยงาม เราจะเอาข้างหน้าก่อนนะ เพราะว่าทุกคนก็จะได้เห็นด้วยนะคะ สวยนะคะทุกคน เราตัดแล้ว ก็ จะเอาไปทำซอสกะเพรานะคะ ทำซอสกะเพราเก็บไว้นะคะ นี่ ได้เยอะนะคะ หรือว่าจะทำแบบว่าผัดกะเพราขายดี ผักจากสวนตัวเอง ทำเฉพาะแค่ ตอนมีผักเนาะ เพราะว่าเราปลูกแบบออร์แกนิกมากๆเลย นี่ ตัดแล้วค่ะ ต้นค่อนข้างที่จะอ่อนนะ เมื่อ1 เดือนที่แล้วคือต้นแบบ แข็งมากๆนะคะ เพราะว่าเราบำรุงน้องแบบว่าไข่ ด้วยการใส่ไข่นะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไม่พูดแล้วนะคะ จะมาฟังเสียงตัดนะคะ เต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มตะกร้าแล้วค่ะ โอเค